ส่วนผนัง FOAM ภายนอกที่เราปล่อยไว้นั้นนะครับ เราก็เลือกใช้สี Super J สิบเอ็ด All Purpose เหมือนกันนะครับ เป็นฟ้าสดใสแล้วก็สีเหลืองนะครับสองสีทา บนโดม FOAM ที่เราปล่อยไว้ค่อนข้างนาน สังเกตว่า FOAM ที่เก็บไว้นานๆนั้นนะครับ ที่ไม่ทาสีบนก็จะมีลักษณะเป็นฝุ่นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ FOAM ถ้าอยู่กับแดดนานๆนะครับ เป็น ฝุ่นช็อก นะครับ แต่เราก็สามารถทาสีทับได้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสีที่นำมาทานะครับ ก็ทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของโดมชุดนี้นะครับ ก็ทาสองสีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ วันนี้โดมนี้ก็จะมีสองสีนะครับ คือสีฟ้ากับ สีเหลือง นะครับ ที่ทาอยู่ ด้านบนนะครับ นี่เป็นในส่วนของโดมนะครับ โดม FOAM ทาสองสีสีเหลือง แล้วก็ สีฟ้านะครับ โดยใช้สี Super J สิบเอ็ด All Purpose นะครับ ทาไปบนโดมครับเพื่อท่านที่สั่ง FOAM ไปทำฝ้าทำอะไรก็ตามนะครับ ย้ำว่าควรจะทาสีนะครับ จากข้างนอกตอนนี้ก็กำลังทาสีอยู่ ข้างในนะครับ ทาทั้งนอกทั้งในนะครับ ก็จะทำให้โดมนั้นมีความสวยงาม แล้วก็มีความคงทนต่อแดด ต่อฝนมากขึ้นครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เตรียมในการทาสี Super J สิบเอ็ด All Purpose นะครับ ใช้สีฟ้าร่มเย็นนะครับ ทาบนพื้นผิว FOAM ที่เป็นโดมบนหลังคาดาดฟ้านะครับ นี่ที่ช่างกำลังทาอยู่นะครับ นี่เป็นการทาเที่ยวแรกนะครับ ใช้ลูกกลิ้งทานะครับ ทาไม่ยากครับ เพราะเนื้อสีเนื้อเนื้อสีที่ได้การทาบน FOAM นั้นจะค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เป็นการทาสีชั้นแรกนะครับ โดยใช้สี Super J สิบเอ็ด ฟ้าร่มเย็นนะครับ เป็นสีที่ทาแล้วให้ความเหนียวแล้วก็ให้การยึดเกาะที่ดีบนผิว FOAM นะครับ